โอเคครับ อุ้ยคำ อุ้ยคำ อุ้ยคำคนแก่ ทัดทางใจดี ลูกผัวบ่มี เป็นที่เอ็นดูลำ มาแรงแดดอ่อน เล่นมั่วนี่นะ <laughs> ไม่ได้เล่นนะ เอาช่างมัน ทีนี้วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือ การเกากีตาร์นะครับ ผมเล่นเพลงนี้ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาจะสอนแบบ ทีละสเต็ปเลยนะครับ เดี๋ยวโชว์หนังสือเลยแล้วกัน โบราณมากหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะ แล้ว <coughs> มันช้ำช้ำมากครับ เดี๋ยวผมเก็บกีตาร์เลยนะ คือผมไม่ซ่อม เพราะว่ามันจะให้มันดูขลังนะครับ เป็นหนังสือนี่ครับ Picking คู่มือเกากีตาร์นะครับ ของสำนักพิมพ์ IS ผมไม่มั่นใจแล้วล่ะ แต่ว่าในยุคนั้นนะครับ เป็นหนังสือการเล่นกีตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่เขาการันตีไว้ เล่นกีตาร์เป็นจากอันนี้จริงๆครับ แล้วก็ โอ้ IS นี่ IS 2 H ผมดูหลัง จัดทำและจำหน่ายโดย IS 2 H ผมได้มาจากเพื่อนนะครับที่ให้มา แล้วก็จำไม่ผิดเพื่อนที่เรียนช่างกลปทุมวัน น่าจะเป็นของบักเจม เจมคนเชียงใหม่ มันน่าจะไปซื้อที่สวนจตุจักรมาหรืออะไรเนี่ยแหละ คืออยู่กับมันไม่มีประโยชน์อะ อยู่กับผม ผมได้เรียนรู้ ก็เลยยืม ก็ไม่คืน แล้วก็ผมมาเห็น หลังจากที่ผมซื้อเล่มนี้ เอ้ย ผมเล่นจนเก่งแล้ว ผมก็ไปเจอที่เขาพิมพ์ใหม่นะครับ เป็นกระดาษแบบใหม่ด้วย ก็ไม่รู้ถ้าว่าทุกวันนี้ยังอยู่ในแผงไหม เพราะว่ามันเจ๋งมากครับ เดี๋ยวเล่าเลยนะ เล่าต่อยาวๆเลยแล้วกัน ของเขามี ด้านหน้าเนี่ยของเขาจะเป็น จับมากครับ เดี๋ยวขอแยก part กัน โอเค ขอแยกส่วนออกมานะครับ เพราะว่า มันเก่ามาก เราอยากได้ความวินเทจก็จะมี สิ่งที่นักดนตรีต้องการ นักกีตาร์ต้องการนะครับ มีคำโปรยด้านหน้าอะไรเงี้ย อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ สารบัญก็ไม่เป็นไร เขาจะมี เดี๋ยวดูสารบัญหน่อยก็ได้ ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงสอนผมเล่นกีตาร์ได้ เพราะว่าเขาบอกหมดเลยนะครับ 1ทำความรู้จักกับกีตาร์นะครับ ว่าประเภทของกีตาร์ มีกีตาร์คลาสสิก กีตาร์โฟล์กมันแบ่งกันยังไง นะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบของกีตาร์นะครับ เป็นคอ เป็น fret เป็น body อะไรเนี่ยเขาเรียกกันยังไงแบบที่เป็นสากลเลย ครับ แล้วก็แนะนำการเลือกซื้อกีตาร์ด้วยนะครับ ส่วนลูกบิด ส่วนคอ ส่วนลำตัว ส่วน bridge อันนี้เขาก็แนะนำให้หมดเลยนะครับในนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวดูสารบัญให้จบกันแล้วกัน แล้วก็มีคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับ มีของส่วนใหญ่ก็เป็นของฝรั่งนะครับ บ๊อบบี้ คิเมลนะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหม จอร์จ กรัน ทอม วิลเลอร์ ด็อกเวสัน แล้วก็ โรลินโด อัลเมดา แล้วก็มีของอาจารย์ลำดวนนะครับ แนะนำการ เล่นกีตาร์เลือกซื้อกีตาร์นะครับ แล้วก็มี ปัญหาของกีตาร์ด้วยครับว่า bushing action bushing คอข้อต่อวิธีการซ่อมลูกบิดการบำรุงรักษา เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับ มีการบำรุงรักษาด้วย แล้วก็มีประวัติของ กีตาร์ด้วยครับ วันที่เดี๋ยวนะดูหน้า 24 ประวัติของกีตาร์ แล้วเลขหน้าก็เขียนด้านล่างนะฮะซึ่งค่อนข้างจะ เจ๋งมากเลยผมดูประวัติกีตาร์นิดหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับกีตาร์ได้ เป็นเครื่องดนตรีนับเป็นร้อยปีแล้ว โอ้ ยุนตระกูลลูดอะไรเงี้ยครับเป็นแบบ นี่ Epiphone Gibson นะครับมีประวัติของเขาว่าใครเป็นคนทำ กีตาร์โฟล์กีตาร์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีศัพท์ทางกีตาร์นะครับ เดี๋ยวนะ มีศัพท์ให้พร้อมเลยครับศัพท์ทางกีตาร์ นี่ศัพท์ทางกีตาร์มี ได้ดูนะครับมี action อะไรเงี้ยครับ archtop คืออะไร back คืออะไร bar คืออะไร capo bridge คืออะไร เนี่ย damp fade nut open open tuning open string pick pull knob scratch sound hole หรืออะไรพวกนี้ครับ มันเขาให้หมดเลย ซึ่ง <laughs> คนเล่นก็อย่างเราๆอย่างคนบ้านก็เล่นอย่างเดียวไม่ได้รู้ศัพท์อะไรนะครับ แต่ว่านี่ให้มาหมดนะครับ นี่ ความรู้ด้านสายกีตาร์ด้วยครับ หน้านี้ มีสายไนลอน สายโลหะ มีวัตถุประสงค์ในการออกแบบออกมานะครับ แล้วก็มีการบำรุงรักษา แต่ที่ผมชอบจริงคือนี่เลย ผมไม่รู้เห็นไหม นี่ครับวิธีการ ใส่สายกีตาร์นะครับ ตั้งใส่สายกีตาร์ใส่สายกีตาร์ของตัวเองเนี่ย เจ๋งโคตร นะครับ เป็นงาน drawing ซึ่ง สมัยนี้น่าจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแล้ว สมัยนั้นผมว่าน่าจะเป็น drawing น่าจะเป็นเขียนด้วยมือนะ เขาวิธีการขันน็อตวิธีการทำอะไรครับ ด้วยมือหมดเลยนะครับ ชอบมาก ผมชอบมาก ละเอียดยิบจริงๆครับตั้งแต่การฝนนู่นฝนนี่นะละเอียดยิบครับ อ่ะทิ้งตรงนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวดู เอา คร่าวๆนะครับ คือ ให้ความรู้ค่อนข้างละเอียดมาก มีให้วิธีอ่านแท็บ แบบละเอียดยิบเลยนะครับ บรรทัด6เส้น นะครับ ให้มาก็ ระบบแท็บมีที่มาที่ไปอย่างไร การนับห้อง การอ่านแท็บนะครับ ผมก็อ่านไม่ได้หรอก ผมก็เล่นแบบ feeling อย่างเดียวนะครับ ดื้อดื้อไม่อยาก อะไร เหนื่อย <laughs> มั้ง นี่แล้วก็มีอันนี้ที่ผมชอบคือมีศัพท์ทางดนตรีด้วยนะครับ แล้วผมสะดุดคำหนึ่งคือคำว่า crescendo มันมีวงดนตรีเขียน วงดนตรีของบ้านเรานะครับ ใช้ชื่อวงว่า crescendo ผมจำได้ว่ามันแปลว่าค่อยๆดังขึ้นนี่ไง crescendo แปลว่าค่อยๆดังขึ้นเป็นศัพท์ทางดนตรีนะครับ นะ ก็เขาจะมี ให้ดูความละเอียดของการทำหนังสือเล่มนี้ซึ่งค่อนข้างใช้พลังงานเยอะมากในการทำ ดูนะครับ การวางนิ้วเนี่ยครับแนะนำการวางนิ้ว แบบละเอียดจริงๆเลย นะ การวางนิ้วขวาการเกา จะใช้ เล็บหรือไม่ใช้เล็บอะไรเงี้ยละเอียดมากเดี๋ยวเราไว้ดู นะครับ คือการสตรัมการตวัดการเกี่ยว แล้วก็มีแทรก หลายๆอย่างนี่ดูความละเอียดของเขาที่เขาทำให้มา ควรจะใช้ตำแหน่งไหนของเล็บที่จะเกาอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าจะทำได้แล้ว ทำได้จริง มีเล็บแท้เล็บเทียม ใครใช้เล็บเทียม มีน้าหงาชอบใช้เล็บเทียม ถ้าที่ผมเคยเจอที่เจอนะครับ คนอื่นผมยังไม่เจอนะ เล็บเทียมในการเกา จะบอกว่านิ้วแกพังตอนที่จะเล่นแบบ on stage บ่อยๆเยอะๆเลยใช้นิ้วเทียมแล้วก็ใช้จนชินแล้ว โอเคเดี๋ยวนะ ไปเรื่อยๆก่อน นี่ ก็มีสอนโน้ตด้วยนะ ตัวดำตัวขาวค่อนข้างจะ เจ๋งอะเจ๋ง อันนี้ดีกว่าไฮไลท์ดีกว่า มีปกสีด้วย โอ้ผมก็ทิ้ง นี่ เขาพิมพ์สีด้วยนะ ดูการจับคอร์ดนะครับ เขาเดี๋ยว นี่นะครับ ทาเล็บคนละสี ก็ เป็น ไดอะแฟรมแบบนี้ จับแบบนี้คอร์ดนี้คอร์ดนี้คอร์ดนี้ คือถ้า สรุปเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวแล้วก็ จบเลยจริง อันนี้ ง่ายๆนะครับ อ๋อคร่าวๆคร่าวๆไม่ใช่คำว่าง่ายๆ คร่าวๆของหนังสือเล่มนี้ แต่ส่วนที่ชอบจริงๆคือ ชอบทุกส่วนเลยครับของหนังสือเล่มนี้ผม รักเลย เนี่ยครับมี วิธีการแกะเพลงให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ear training ให้ด้วยวิธีการฝึกหู ซึ่งไม่ค่อยมีใน ตำรา ซึ่งมัน จะเขียนการฝึกหูแล้วเขียนเป็นตัวหนังสือมันยากมากครับ ปกติมันต้องฟัง ear tuning อ่ะ เขาเขียนเป็นตัวหนังสือได้ โคตรเจ๋ง แล้วผมก็ หลงรักเขา หลงรักหนังสือเล่มนี้จริง นอกจาก ความรู้ด้านการ เล่น picking picking คือการเกานะครับลืมพูดไป การเกากีตาร์แล้วยังมีข้อคิดแทรกอยู่ในแต่ละ หน้านะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างสักอัน เวลาจะหาไม่น่าจะหาเจอ แป๊บนึงนะครับโอ้นี่ไง ไม่ใช่ เขาจะแทรกไว้แบบ แทรกข้อคิดในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผมชอบอันนี้มาก แต่ว่า เดี๋ยวต้องเจอสิ ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข เออ ต้องเจอ ต้องเจอ ไม่เจอช่างมัน เดี๋ยวพูดเรื่องนี้ต่อ พูดเรื่องบทเรียน อ๋อ exercise นะครับ เขาจะให้ exercise แบบนี้มา มีตำแหน่งวางนิ้ว แล้วก็ให้เราเกาตาม ดีดขึ้น ดีดลงนะครับ ใช้นิ้วไหน นิ้วโป้ง อะไรเงี้ย แล้วก็ให้อ่านแท็บตาม อะไรเงี้ย ซึ่งดีมากครับ สำหรับถ้าคนสนใจอ่ะ เล่มนี้เล่มเดียวเลยครับ จบเลย เล่มนี้เล่มเดียว ในยุคนั้นนะครับ ยุคที่ไม่มี YouTube ไม่มีวิดีโอเนี่ย แบบคุณจะเขียนยังไงให้คนเข้าใจว่าทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ผมชอบการเขียน เทคนิคการสไลด์ เทคนิคการอะไรเขาจะบอกหมดเลยครับ โอ้โห ให้ดู ให้นับนะครับ ดีดหนึ่ง ดีดสอง นับสอง นับสาม นับอะไรเงี้ย แนะนำเลยครับ หนังสือเล่มนี้ไปหาดูแล้วกัน ผมว่าสำนักพิมพ์ เมื่อก่อนผมซื้อจากสวนจตุจักรก็เห็นที่พิมพ์ใหม่นะครับ แล้วก็เขาก็จะด้านหลังของหนังสือเนี่ยเขาจะแปลงกวีของสุนทรภู่นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ดนตรีมีคุณที่ข้อไหน เดี๋ยวใหม่ดีกว่านะ ดนตรีมีคุณที่ข้อไหน หรือใช้ได้แค่ข้างเที่ยวเกี้ยวผู้หญิง อันดนตรีมีคุณทุกอย่างไป ย่อมใช้ได้ดังจินดาค่าบุรินทร์ ถึงมนุษย์ครุฑาเทวราช จตุบาทกลางปากพนาสิน กีตาร์เราเกาไปให้ได้ยิน ก็สุดสิ้นโทโสที่โกรธา คือบทเดิมคือ ปี่เราเป่าไปให้ได้ยิน เขาแปลงเป็นกีตาร์เราเกาไปให้ได้ยิน ซึ่งก็ต้องเสียลิขสิทธิ์ให้ปู่สุนทรภู่นะ ไปหาดูนะครับ Picking Guitar เจ๋งมาก บอกเลย หนังสือที่มือกีตาร์ต้องมีไว้ในบ้าน แล้วผมก็ควรเอาไปซ่อมอะ สวัสดีครับ